ออกเดินทางคนเดียว ร้องไห้ตลอด เวลามันจากบ้านนะมันจะแย่ทุกครั้ง นอนด้วยกันแล้ว เตรียมตัวกลับอเมริกาค่ะ เก็บเสื้อผ้าแล้ว ถึงสนามบินแล้ว เตรียมตัวออกเดินทาง แถวโคตรยาวอ่ะ กลับบ้านคนเดียว
กับเวลาหนึ่งเดือนที่มาอยู่ไทยมันไวมากเลยค่ะ กว่าจะได้มาไทย รอเวลาเป็นปีๆ แต่พอมาอยู่ได้แค่เดือนเดียวเองค่ะ แต่พอจะกลับนี่สิ ใจจะขาดค่ะ
ปกติเขาก็จะสแกนเข้าทางนี้ได้ เป็นการเช็คอินโดยไม่ต้องผ่านพนักงาน พี่สาวมาส่ง แยกกันตรงเนี้ย <laughs> ใจจะหาย
เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว
แล้วก็
เดี๋ยวรอให้กิ๊บมาก่อน เดี๋ยวฉันก็ออกไป
แยกกับพี่สาวมากิน
เป็นเพราะเราสองคนอยู่คนละรัฐค่ะ พี่ของเต๋าจองได้ตั๋วบินกลับเช้าส่วนพี่สาว
พี่สาว เจอกัน
ได้ตั๋วบินกลับตอนกลางคืนค่ะ
ตรวจกระเป๋าผ่านแล้ว ทุกครั้ง ต้องมีน้ำตา
ตรวจตรงตม.ก่อนออกจากประเทศไทยค่ะ
เช็คออกมาแล้ว ไปเกตสองไหนเนี่ย ไป จี ทู เดินทางออกจากไทยใจจะขาดเลย บอกไม่ถูก ใจจะขาด
ชีวิตต้องเดินต่อ
สู้ไอ้เต๋า
ชีวิตคนต่างแดนอยู่ไกลบ้าน จะออกเดินทางจากประเทศของตัวเองแต่ละที มันเศร้าหัวใจเหลือเกินค่ะ ไม่รู้คนอื่นเป็นไหม แต่ของเราอ่ะเป็นทุกทีเลยค่ะ ทางเดินเลื่อน อีกข้างหนึ่งเขาให้ยืนพักได้ อีกข้างหนึ่งเขาให้เดินสวนทางค่ะ คนไทยบางคนก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ สมองไม่มี ยืนทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แทบจะเดินกันไม่ได้เลย ตรงไปอีก รอบนี้ต่อมาฉุกเฉินค่ะ เลยได้กลับคนเดียวปกติคุณชายจะมารับกลับค่ะ นี่ ไปดีกว่า มันก็จะแอบเหงาๆหน่อยค่ะ ท่องข้ามโลกคนเดียวของแท้ค่ะ ของฝาก
เดินตั้งนานตัวนิดเดียวต้องอื้อหือ ดูแทบไม่ออกอะ
เราต้องเดินลงไป ที่นู่น จี ทู สมบุกสมบันคนเดียวตลอด มาแล้ว แอร์ ก็เตรียมตัวเรียกเข้าเกต เพื่อจะเดินทางไปเกาหลีค่ะ ไป ไปกัน ลงตัวเองลงเอง นี่ลำนี้ ไปลำนี้ค่ะ ใจหายมาก จะเดินทางออกจากประเทศไทยแล้ว
ประหยัดกรุณารอการประกาศในครั้งต่อไป กรุณาเตรียมบัตรที่นั่งเพื่อ
ช่วงอยู่ในความวุ่นวายยืนรอ ขึ้นเครื่อง ไป เดินทางอีก ยี่สิบกว่าชั่วโมง น่าจะเกือบสามสิบชั่วโมง อืม รายการ ห้าสิบ ห้า นั่งเกือบจะอันสุดตู้สุดท้าย หกชั่วโมงจากไทยไปเกาหลีผ่านด้วยดีค่ะ กำลังลงเครื่องจากเกาหลีไปต่อ
ฝนตกหนักเลยที่เกาหลี ตลอดเส้นทางมาก็จะแบบน่ากลัวมากอะ
ตกหลุมอากาศอย่างน่ากลัว
ไปต่อไฟ เวลาขณะนี้ห้าโมงครึ่ง ไปยาวที่สอง
ไปค่ะ เข้าตม.เกาหลีค่ะ
ไปผ่านแล้วไปต่อ เช็คออกมาแล้ว ด่านเกาหลี นู่นเช็คออกมาจากด่านเกาหลีแล้วไปกันต่อ สองห้าสอง สองห้าสองไปทางขวากันสองห้าสอง หนึ่งจุดศูนย์ หลง เรื่องหลงอีกแล้ว สองห้าสามอ๋อไปทางนู้น ผิดทาง มาผิดทางอีกแล้ว เหนื่อยแท้ ไป ไปกันต่อ นู่นไปทางนู้น
ต่อเครื่องทีไรหลงทุกทีเลยค่ะ ไม่หลงก็ไม่ใช่เต๋าแล้วค่ะ <laughs>
สองห้า สอง โอเคสองห้าสองเจอแล้ว คือคนเยอะมากอะ นี่อะไรวะเนาะ
อ้าว เขาเรียกเรานี่ว่า โอ้ย เกือบตกไฟเลย โอ้โห
เกือบตกไฟ อืม ไปกันต่อ Korea to Minnesota ไปค่ะ นนคาไฟ ไปกันต่อ นี่เครื่องเดลต้า ไป ฝนตกหนักเลย ไปต่อไปต่อ โอ้โหคนอย่างเยอะ ข้างบนคนเยอะมากอ่ะ forty-seven Seven ถึงแล้วนี่ ตู้สุดท้ายเหมือนเดิมทุกครั้ง forty-seven forty-six forty-seven อันนี้ของเราเรื่องนี้วะ โอเค ถึงมินนิอาโปลิสแล้ว มินนิอาโปลิสแล้ว นั่งมาเมื่อยตูดเลย สิบสาม ชั่วโมง เดี๋ยวต่อเครื่องไปนอร์ฟอล์กเอ็ดอีกเกือบ สาม ชั่วโมง ประมาณ สอง ชั่วโมง สี่สิบ ไปค่ะ ไปกัน อืม มาลำนี้เมื่อกี้ แล้วก็เตรียมเข้าตรวจที่ตมไปกัน
ผ่านตมมินนิโซตาเรียบร้อยแล้ว รับกระเป๋ากัน
เนี่ยโอ้ย
โคตรสมบุกสมบัน
ต้องมาต่อ ต้องมาต่อเอากระเป๋า โอเค ตอนนี้ก็ได้กระเป๋าแล้ว ไปต่อกัน ได้กระเป๋าแล้วเดี๋ยวไปต่อกัน A หก G Gate หนึ่ง เฮ้ย Gate หนึ่ง A B C D E <laughs> งงเว้ย กำลังงง gate อยู่แป๊บหนึ่ง ไม่ใหญ่แต่ทำให้งงได้ มินนิอาโปลิส อืม งง gate มันมีให้ A B C เฉยๆแต่มันไม่มี number ให้ทำให้เรางง ก็ไม่ใหญ่นะ ธรรมดา ไปต่อเต๋า อีกสามชั่วโมง อีกสามชั่วโมงถึงบ้าน ภายใน มินนิอาโปลิส airport เหมือนห้างสรรพสินค้า ที่ไปหลาย ๆ ที่มา มีอันเนี้ย ก็ไม่ใหญ่ ธรรมดา ไม่ใหญ่แต่ก็ทำให้คุณเหนื่อยได้ <laughs> เดินเหนื่อยเลย โอ้ไม่ใหญ่แต่ก็เดินไกลอยู่นะ <laughs> custom เขามีตรวจคนเข้าเมืองหลายจุดเหมือนกันนะ นี่ก็อีกจุด แต่เขาให้เราไปตรวจคนเข้าเมืองไกลมากเลย ไหนวะ นี่ เอ บี ซี โอ้ย ไกลแท้ มันต้องไปกับรถไฟอีก วุ่นวายชิบเป๋ง ไปต่อรถไฟกัน งงมากๆเลย รถไฟ
ช่วงนั่งบนเครื่องบินเต๋าก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะรบกวนคนบนเครื่อง แล้วก็อีกอย่างเขาก็ปิดไฟมืดด้วยค่ะ เป็นการเดินทางที่ยาวไกลเกือบ สามสิบ ชั่วโมงรวมต่อเครื่อง ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เต๋าเวอจิเนีย Family ด้วยนะคะ
ต่อ เอ เอ ทางนี้นอน เอ ไปทางนี้ โคตรไกลเลย ตอนแรกนึกว่าเล็กๆ ภายในตัวมันก็จะเล็กๆ แต่ว่าออกมาทางเดินไกลมาก ลุ้นจนกว่าจะถึงบ้าน เหนื่อยมาก โอ้ย สภาพน่ากลัวนิดหน่อย เฮ้ย ถึงแล้วเอซิก นั่งรอต่อ นั่งรอที่หน้าเกตแล้วจ้า
เครื่องเพิ่งมาจอด พอประตูเปิดมาอากาศจากภายนอกตีเข้ามาโคตรหนาวอ่ะ นี่คือไฟที่เราจะต้องขึ้น เพิ่งมาจอด
เตรียมตัวขึ้นเครื่องไปนอร์ฟอล์กกันแล้วค่ะ
บอกคำเดียวว่างอมค่ะ
ไปเรา ไปต่อกลับบ้านเรา นอร์ฟอล์ก
อากาศหนาวมากแล้วก็ฝนตกด้วยค่ะ
มาไปต่อ บ้านเรานอร์ฟอล์ก
เครื่องอย่างว่างอ่ะ ออกเดินทางแล้วฝนตก ในที่สุดก็เข้าน่านน้ำของ รัฐเวอร์จิเนียแล้วค่ะ เป็นการเดินทางไกลที่ เหนื่อย เมื่อยล้ามากๆเลยค่ะ แตะพื้นแล้ว โอ้ย แตะพื้นแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้ววู้ เดินทางโคตรยาวไกลเลย เอ้ยเหนื่อย
Information can also be found online at T S A dot gov.
Oh, finally, blood, finally.
Oh, I'm freaking tired.
You finally home.
<laughs> Ah, finally home.